วันนี้เราจะมารีวิว soundabout Sony Walkman รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม Fx สองศูนย์สอง รุ่นรักษ์โลก อันนี้ก็จะเป็น Vegetable Based Plastic เขาก็จะทำมาจากพลาสติกชีวภาพ มันก็เลยเป็นรุ่นรักษ์โลกนั่นเอง ปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่มกอกลับหน้ากอกลับหลัง แล้วก็ปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม stop ก็ไม่มีอะไรมาก ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแล้วก็มีเบสด้วยสำหรับด้านหลังน็อตเน็ตก็ยังใหม่อยู่เลยสำหรับลำโพงนี่ก็จะเป็นฟิลิปราคาสามร้อยกว่าบาท เราก็ไม่ได้อยากจะได้ราคาแพงมาก เพราะว่าแค่เอามาต่อซาวอะเบ้าแค่นั้นเองใส่เทป ข้างในก็ใหม่มาก เพราะว่าอันนี้ก็ล้างสนามแม่เหล็กแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสายพานแล้วเรียบร้อยสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับยิ้มมัดสี่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนั้นยังไงก็กดติดตามให้เราด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว soundabout Sony Walkman มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยทุกคนไปสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว soundabout Sony Walkman รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม Fx สองศูนย์สอง รุ่นรักษ์โลก อันนี้ก็จะเป็น Vegetable Based Plastic เขาก็จะทำมาจากพลาสติกชีวภาพ มันก็เลยเป็นรุ่นรักษ์โลกนั่นเอง อันนี้ก็ยังใหม่มาก ตัวหนังสือไม่ลอกเลย ก็จะเล่น เอฟ เอ็ม ได้ แล้วก็เทป ส่วนทีวีนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปต่ออะไรยังไงนะ ก็เลยไม่พูดถึงอันนี้ ก็จะมีปุ่มโฮ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง มีรูหูฟัง ส่วนหูฟังนั้นเขาก็ให้ใช้เป็นหูฟังสำหรับฟังซาวอะเบ้าเฉพาะไม่ควรจะใช้ small talk สำหรับปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่มกอกลับหน้ากอกลับหลัง แล้วก็ปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม stop ก็ไม่มีอะไรมาก ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแล้วก็มีเบสด้วยสำหรับด้านหลัง น็อตเนิร์ดก็ยังใหม่อยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เล่นเทปแล้วก็ เอฟ เอ็ม ดีกว่าว่า เอฟ เอ็ม เนี่ยจะชัดหรือเปล่า สำหรับถ่านเราก็จะใช้ถ่านชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นถ่านขนาด เอ เอ แต่อันนี้ไม่มีหูฟังในตัวเราก็ต้องใช้ ต่อลำโพงเอา สำหรับลำโพง นี้ก็จะเป็นฟิลิปราคาสามร้อยกว่าบาท เราก็ไม่ได้อยากจะได้ราคาแพงมาก เพราะว่าแค่เอามาต่อ soundabout แค่นั้นเอง มันก็จะมี รูอัก แล้วก็ชาร์จแบต เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็ใส่การ์ดได้ ออก รูออก เขาอ่านว่ารูออกหรือรูอัก <laughs> A U X ออก ออกแหละถูกแล้ว ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เสียบปุ๊บ อืม แล้วก็ ใส่เทป ข้างในก็ใหม่มาก เพราะว่าอันนี้ก็ล้างสนามแม่เหล็กแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสายพานแล้วเรียบร้อย ลองเพิ่มเบสดูหน่อย นี่พอเพิ่มเบสแล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ว่า เรากด เพิ่มเบส นี่ถ้าเราเอาเบสออก ทีนี้ลอง เอฟ เอ็ม ดูบ้าง
การสาธารณสุขวุฒิสภาค่ะ ที่มีทางด้านของนายแพทย์เจตศิระธลานนท์นะคะ
อันนี้เป็นคลื่นแปดสิบเจ็ด จุดห้า
ประธานคณะกรรมาธิการเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยผู้แทนอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
ชัดเลย
ก็ได้ระบุว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ฟัง ผู้ป่วยรายใหม่นะคะ รวมทั้งผู้ป่วยปอดอักเสบนะคะ ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย
นี่ ลองคลื่นอื่นดูสิ
มีแนวโน้มในการชะลอตัวค่ะ
สรุปคือว่ามันก็ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ก็ได้ แต่ทีวีนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปต่อยังไง ก็น่าจะเป็นสาย อย่างเงี้ยนั่นแหละ เอ เอ็ม ไม่ได้ยินเลย อืม ก็จะมีแค่นี้เอง
แค่ให้พอลบเธอจากใจ เมื่อเธอเดินละไป
เพิ่มเสียงหน่อย
จะไม่มีน้ำตา ให้เธอ เมื่อเธอเดินละไป จะไม่มีน้ำตา ให้เธอ
สำหรับรุ่นนี้ก็ยังมีขายอยู่ที่ eBay แล้วก็ Amazon สำหรับราคานี่ก็กี่เยนนี่ก็จำไม่ได้แหละ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเปิดดูที่เว็บนั้นได้ เพราะตอนนี้เขาก็ยังมีขายอยู่มีสีเขียวด้วย แต่บางอันที่ขายเนี่ยตรงเนี้ย ปุ่มเนี่ยสกรีนลอกหมดแล้วนะ ไม่มีเลย ยังไงก็ต้องดูให้ดีๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว soundabout เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย